สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของ2ตัวล่างตรง4ชุดเท่านั้นนะครับ คำนวณไปพร้อมกันแอดมินก็เริ่มนะจะเริ่มย้อนไปเพียงแค่งวดที่ออก308นะครับเป็นงวดแรกหลัก10ล่างนั้นนะเราจะใช้10ล่าง10ล่างในที่นี้ก็คือเลข3นะครับก็นำเลข3มาวางนะแล้วก็ให้ท่านสมาชิกบวกนะใส่วงเล็บหน่วยครั้งที่4นะครับ1 2 3 4หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข5นะก็นำเลข5มาใส่นะครับ คูณ3คงที่นะ5 3 15ทดไว้นะครับแล้วก็บวก7คงที่นะอย่าลืมนะครับเราก็จะได้นะครับ3บวก5เป็น8 8บวก7ก็เป็น15นะก็เอาแต่หน่วยก็คือเลข5เป็นตัวแรกนะครับ ตำแหน่งต่อไปให้ท่านสมาชิกบวก2คงที่ก็เป็นเลข7นะเราจะได้หลัก10ล่างในงวดนั้นก็คือ5และ7นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างกันบ้างนะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นก็คือเลข4นะครับบวกด้วยนะบวกด้วยใส่วงเล็บร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข3นะก็นำเลข3มาใส่แล้วก็คูณ2คงที่นะครับ3 2 6ทดไว้นะครับแล้วก็บวกด้วยนะ10ที่1คือ10รางวัลที่1ก็คือเลข0นะครับ บวกด้วยนะบวกด้วย หน่วยล่างก็คือเลข0นะครับ นี้นะแล้วก็ให้ท่านสมาชิกนั้นก็บวก2คงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้4บวก6เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0และนำเลข0ไปบวก0ก็เป็นเลข0นะครับและ0บวก0ก็เป็นเลข0และ0บวก2คงที่ก็เป็นเลข2นะครับตำแหน่งนี้ให้บวก5คงที่นะครับก็เป็นเลข7นะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะจับคู่10ล่างและหน่วยล่างก็คือ52นะ และ57 ต่อไปก็72แล้วก็77นะครับเพียงแค่4ชุดตรงเท่านั้นนะครับ กองสลากก็ประกาศเลขก็คือ0 9 8 5 9 7 2ตัวล่างออกที่57เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูของเรานะครับก็มี57ตรงๆเพราะนั้นแอดมินก็จะใส่ตรงนี้นะครับผล ก็คือเลข57เพราะฉะนั้น57ก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้ งวดต่อไปนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะเราก็จะใช้10ล่างคือเลข5นะก็นำเลข5มาวางนะครับบวกด้วยใส่วงเล็บนะครับหน่วยครั้งที่4 1 2 3 4หน่วยครั้งที่4คือเลข2ตัวนี้ นำเลข2มานะครับคูณ3คงที่2 3ได้6นะบวก7คงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้5บวก6เป็น11เอาตัวคือเลข1และนำเลข1ไปบวก7ก็จะเป็นเลข8นะครับ บวก2คงที่ก็เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0นะเราก็จะได้เด่นหลัก10ล่างในสูตรนี้ก็คือ8และ0นั่นเองนะครับหน่วยล่างบ้างก็คือหลักหมื่นนะหลักหมื่นก็คือเลข9นะครับ บวกด้วยใส่วงเล็บนะครับร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข5นะก็นำเลข5มาแล้วก็ คูณ2คงที่5 2 10เอาตัวหน่วยคือเลข0ทดไว้บวกด้วยนะครับ10รางวัลที่1ก็คือเลข9ก็นำเลข9มาวางนะครับแล้วก็บวกด้วยนะหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับนำเลข7มาวางแล้วก็ท่านสมาชิกก็บวก2คงที่ไปนะครับเราก็จะได้9บวก0เป็น9 9บวก9ก็เป็น18เอาตัวหน่วยคือเลข8และนำเลข8ไปบวก7เป็น15เอาตัวหน่วยคือเลข5และนำเลข5ไปบวก2นะครับก็เป็นเลข7ตัวแรกนะครับ บวก5คงที่นะก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จับคู่เป็น87และก็เป็น82ตรงนี้นะ87 82นะครับแล้วก็07แล้วก็02นะครับทีนี้นะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ061905ล่างออกที่07เราหา2ตัวล่างตรงนะครับของเราก็มี07อยู่นะแอดมินก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ผลออกที่07นะ ของเราก็มี07อยู่ก็ถือว่าถูกต้องนะครับเป็นงวดที่2ทีนี้งวดต่อมานะครับ ขออนุญาตเลื่อนนะ ใช้10ล่างก็คือเลข0ในงวดนั้นนะครับบวกด้วยนะใส่วงเล็บนะครับ หน่วยครั้งที่4 1 2 3 4หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข1นะก็นำเลข1มาคูณ3คงที่นะครับ1คูณ3ได้เลข3นะครับบวกด้วย7คงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้0บวก3เป็น3 3บวก7เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0นะครับเป็นตำแหน่งแรกตำแหน่งที่2ก็คือบวก2คงที่ก็เป็นเลข2นะเราก็จะได้10ล่างในงวดนั้นก็คือเลข0แล้วก็เป็นเลข2นะครับทีนี้เราก็มาดูหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็ใช้หลักหมื่น ก็คือเลข6นะนำเลข6มาบวกด้วยใส่วงเล็บนะครับร้อยรางวัลที่1นะก็คือเลข9นะครับคูณ2คงที่นะ9 2 18เอาตัวหน่วยก็คือเลข8ทดไว้นะครับบวกด้วย10ที่1ก็คือเลข0นะ บวกด้วยนะครับหน่วยล่างก็คือเลข7นะแล้วก็ท่านสมาชิกก็บวก2คงที่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้6บวก8เป็น14เอาตัวหน่วยคือเลข4และนำเลข4บวก0ก็เป็น4 4บวก7ก็เป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1และนำเลข1บวก2คงที่ก็เป็นเลข3ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งที่2คือบวก5คงที่นะก็เป็นเลข8นะครับเราก็จะได้นะ0308นะก็ใส่0 3 0 8นะ2 3แล้วก็เป็น2 8แบบนี้นะครับ กองสลากก็ประกาศเลขก็คือ7 3 7 8 6 7ล่างออกที่03นะของเราก็มี03อยู่นะครับ ถูกอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาวัดกันก่อนนะครับว่า สิ่งต่างๆแล้วก็วิธีการคำนวณนั้นนะจะเป็นจริงในงวดประจำวันที่16เมษายนหรือไม่นะ ออกที่03นะครับตรงนี้นะก็ตรงนี้ถือว่าผ่านนะครับ หา10ล่างนะก็ ย้ำ10ล่าง นะก็คือเลข0ก็นำเลข0มาใส่ตรงนี้นะครับบวกด้วยใส่วงเล็บนะครับหน่วยครั้งที่4 1 2 3 4หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข8นะครับ คูณ3คงที่เหมือนเดิมนะครับ8 3 24เอาตัวหน่วยนะก็คือเลข4ทดไว้แล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวก7นะครับอันนี้สำคัญ ก็เป็นโค้ดตายตัวนะครับ0บวก4เป็น4 4บวก7เป็น11เอาตัวหน่วยก็คือเลข1นะ ตำแหน่งนี้บวก2คงที่ก็จะเป็นเลข3แบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับหลักหน่วยล่างเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขนี้เลข3นะครับ บวกด้วยนะใส่วงเล็บนะครับร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือเลข8นะก็นำเลข8มาแล้วก็ท่านสมาชิกก็คูณ2คงที่8 2 16ทดไว้นะครับบวกด้วย ตำแหน่งต่อไปก็คือ10ที่1ก็คือเลข6นะก็นำเลข6มาใส่บวกด้วยนะแล้วก็หน่วยล่าง ก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวก2คงที่แบบนี้ เราก็จะได้3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15เอาตัวหน่วยคือเลข5และนำเลข5ไปบวก3ก็เป็นเลข8นะและนำเลข8ไปบวก2ก็เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0นะครับตำแหน่งต่อไปก็บวก5คงที่นะก็เป็นเลข5แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะได้10 15 30แล้วก็35นะครับก็มาใส่ตรงนี้10นะครับ15 30นะแล้วก็เป็น35เพียงแค่4ชุดเท่านั้นนะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ970618ล่างออกที่10นะของเราก็มี10อยู่นะเพราะนั้นแอดมินก็ ใส่ ตรงนี้ไว้นะ ของเราก็มี10อยู่ ก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้งวดแห่งอนาคตนะงวดแห่งอนาคตที่จะถึงแล้วก็คืองวดประจำวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2565 นั้นนะครับจะได้คู่ชุด4ชุดตรงสำหรับ2ตัวล่างเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นั้นจะได้คู่ชุดคือเลขอะไรบ้างนะครับไปรับชมครับทีนี้เราก็มาหาหลัก10ล่างก่อนนะหลัก10ล่างของเรานะตำแหน่งแรก เราก็จะใช้10ล่างยำ10ล่างนั่นเอง นะก็คือเลข1นะครับ บวกด้วยใส่วงเล็บนะครับหน่วยครั้งที่4 1 2 3 4หน่วยครั้งที่4คือเลข0นะก็นำเลข0มา แล้วท่านสมาชิกก็คูณ3คงที่0คูณอะไรก็ได้เลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ1บวก0ได้1 1บวก7นะก็เป็นเลข8นะครับ ตำแหน่งนี้บวก2คงที่ก็เป็นเลข0นะครับ ตำแหน่งต่อไปสำหรับหลักหน่วยล่างนะก็ใช้หลักหมื่นก็คือเลข7นะครับ บวกด้วยใส่วงเล็บนะครับร้อยที่1นะร้อยที่1ก็คือเลข6นะ คูณ2คงที่6 2 12ทดไว้นะครับแล้วก็บวกด้วย10รางวัลที่1ก็คือเลข1นะบวกด้วยนะครับหน่วยล่างนะหน่วยล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวก2คงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้7บวก2ก็เป็นเลข9 9บวก1เป็น0นะครับและนำเลข0ไปบวก0ก็เลข0และ0บวก2ก็เป็นเลข2ตำแหน่งนี้บวก5คงที่นะครับก็เป็นเลข7นะตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จับคู่8 2 8 7 0 2 0 7อย่างนี้นะก็จะเป็น 82 นะครับ 87 นะ 02 แล้วก็ 07 นะก็จะเป็นคู่ชุด 4 คู่ชุดตรงสำหรับ นะ 2 ตัวล่างนะงวดประจำวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนะแอดมินก็จะใส่ตรงนี้ว่า 16 เมษายน 65 นะครับส่วนตัวแล้วนะก็ ชอบในส่วนของเลข 7 นะเลข 7 87 กับ 07 ก็สวยนะ 82 ก็สวย 02 ก็สวยนะครับก็ให้ท่านสมาชิกเลือกนะแต่เลข 0 ก็เคยมาแล้วเพราะนั้นแอดมินก็จะวางไว้ที่ 82 เป็นตัวเลือกถ้าสมมติมันมาจริงๆกับ 87 นะแต่ 87 อ่ะเป็นเลขเรียงนะก็คือเลขพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะมายากเพราะนั้นแอดมินคาดว่าตัวนี้สวยกว่านะสวยที่สุดนะ82 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนนี้เลข 8 จะมาสำหรับ 2 ตัวล่างหรือเปล่านะซึ่งที่ผ่านมานั้นก็หายไปนานมากนะครับก็ให้ดูแล้วก็วินิจวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ82 ตัวรองก็คือ 87 นะตามนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับ 2 ตัวล่างนะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็วินิจวิเคราะห์เอาว่าควรหรือไม่ควรนะอย่างไรนะแล้วก็ ถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะแล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ